ตอนนี้เราอยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพหรือ BASEM นะครับอยู่กับนายแพทย์อีทลอประยูรนะครับผู้อำนวยการของสถาบันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเออ
วันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันแล้วนะครับท่านนักกอล์ฟปัญหาหนึ่งนะครับเรามาพูดถึงปัญหาพื้นฐานกันก่อนนะครับในวงสวิงไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับท่าจดลูกนะครับแต่ท่าจดลูกปัญหาของท่าจดลูกที่เจอบ่อยที่สุดคือปัญหาที่เรียกว่า S posture เป็นลักษณะแบบนี้ครับอาจารย์ครับจะค่อนข้างที่จะแอนลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาของสวิงมากมายหลายอย่างนะครับท่านนักกอล์ฟเวลาท่านนักกอล์ฟมีอาการแอนลักษณะแบบนี้ backswing ยังไงก็จะเกิดในลักษณะที่เรียกว่าอาการที่เรียกว่า reverse spine นะครับคือกระดูกสันหลังเอ็นผิดด้านนะครับเป็นปัญหาที่นำไปสู่อาการบาดเจ็บมากมายครับอาจารย์ครับแล้วก็ไม่มีทางที่จะเล่นกอล์ฟได้ดีเลยแล้วจากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับปัญหาเนี้ยมันถ้าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ได้ในสนามซ้อมกอล์ฟนะครับนักกอล์ฟที่จะเป็นปัญหานี้ก็ จะเป็นปัญหานี้ตลอดไปแล้วก็แทบจะเหมือนกับหมดโอกาสเล่นกอล์ฟได้ดีปัญหา S posture เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเป็นตั้งแต่ชีวิตประจำวันเลยสาเหตุของปัญหา S posture เนี่ยมันมีมันมีสาเหตุอะไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ S posture อย่างที่บอกก็คือลักษณะที่มองด้านข้างแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นตัว
ครับใช่ครับ
S โดยที่ที่ตรงเอวเนี่ยมันจะเป็น อย่างนี้นะครับก็คือก็คือตรงตรงนี้เป็นตัว S อย่างนี้อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือหน้าท้องลงมาข้างหน้าแล้วก็ก้นกระดกไปข้างหลัง
ครับ ครับปัญหาเนี่ยครับ
นะครับ ซึ่งดูก็รู้ว่าคนเราเนี่ยถ้าหน้าท้องใหญ่
ครับ อืม
นะฮะหน้าท้องใหญ่หรือว่าคนไม่หน้าท้องไม่ใหญ่ก็จริงแต่กล้ามเนื้อหน้าท้องที่อ่อนแอ
ครับ
นะครับก็คือไม่มีความฟิตของกล้ามเนื้อหน้าท้องมันก็ทำให้น้ำหนัก ตรงนี้มันลงมาตรงนี้ในขณะที่กล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ย
ครับผม
ซึ่งเรานั่งแล้วเราใช้หลังอยู่ตลอดเนี่ย
อืมครับ
กล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยจะเกิดการหดตัวและเกร็ง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าถ้าตรงนี้มันเกร็งปุ๊บมันก็แดดแอนมันอย่างเงี้ยพุงพุงพุงมันก็จะพุงมันก็จะออกออกมานะครับ
อืม ครับผม
เดี๋ยวงองอตะโพกนิดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือตะโพก ไอ้ตรงตะโพกเนี่ยครับ
อ๋อสะฮิปเนี่ยนะครับสะโพกครับ
ตรงตรงตะโพกเนี่ย
ครับผม
ไอ้กล้ามเนื้อที่ใช้ในการงอตะโพกเนี่ยมันหด มันหดตัวลงมามันหดตัวมากกว่าปกติ
อืม ครับผม
นะครับ มันก็ทำให้ตะโพกมันงอมากตรงนี้แอนแล้วก้นก็กล้ามเนื้อก้นคือกลูเตียสเนี่ย
ครับ
ก็อ่อนแอนะครับ
อืม
ก็คือตรงนี้หน้าท้องอ่อนแอหลังหลังกล้ามเนื้อหลังเกร็ง
ตึงครับ
นะตึงแล้วก็ที่ก้นเนี่ยอ่อนแอไอ้ก้นอ่อนแอแต่ว่ากล้ามเนื้อตรงสะโพกเนี่ยตึง
อ๋อก็นำไปสู่ท่ามันมันจะดึงไปอยู่ท่านี้เองเหรอฮะ
ซึ่งซึ่งเป็นท่าที่ คนเวลานั่งทำงานหรือเวลาเรานั่งเราก็ถ้าเราไม่เราเรานั่งเกร็งตลอดเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็จะทำงานหนักแล้วเราปล่อยหน้าท้องไม่คอย
อืม
ไม่คอยเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้เนี่ยนะครับ
อืม
มันนี่มีปัญหาทำให้มันแอ่นก้นโด่ง
ครับผม
หน้าท้องแอ่น
แล้วเราไม่ได้พูดถึงความความแข็งแรงขนาดจะต้องมีซิกแพคใช่ไหมครับอาจารย์ครับแต่เพียงแต่ว่า
ใช่แต่มันเป็น imbalance
อ๋อโอเคครับ
ก็คือทั้งตัวเราเนี่ยถ้าจะยืนให้ posture ที่ดีมันก็ต้องตั้งตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือน้ำหนักลงมา
ครับใช้นักกีฬา ครับ
ของเรามันต้องตรงมา
ครับผม
เมื่อไหร่ที่มันมี imbalance ระหว่างข้างหน้าข้างหลังไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนไหน
อืม
มันก็จะเกิดภาวะที่การเคลื่อนไหวผิดปกติและเป็นปัญหาที่บาดเจ็บ
ครับซึ่งเกิดจากจากก้น weak glute ก้นที่อ่อนแอนะครับสะโพกหรือ hip ที่ท้ายนะครับหลังที่ท้ายกล้ามเนื้อท้องที่อ่อนแอ
นะ นะ เหมือนกับเราท่านั่งเราเนี่ยแหละครับเพราะเรานั่งอยู่ในท่านี้งอตลอดตรงนี้นั่งนานๆมันก็หดตัว
อืม ครับผม โอเคครับซึ่ง
ก้นเนี่ยไม่ได้ทำงานมันนั่งอยู่ตลอดก็ทำให้กล้ามเนื้อก้นเนี่ยมัน ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับมันก็มีการเกร็งบางส่วนแล้วก็กล้ามเนื้อที่มันอ่อนแอบางส่วน
ครับซึ่ง ซึ่งไม่มีทางที่จะตีลูกไปเรื่อยๆแล้วหายถูกไหมครับ
ก็ไม่ได้หรอกครับมันต้องใช้การฝึก
ครับผม
หรือการฝึกกล้ามเนื้อการเทรนกล้ามเนื้อ
ครับ
การจะทำให้มันกล้ามเนื้อที่มันตึงแล้วมันยืดออกได้เนี่ยก็ต้องมีการ stretching
อืม
การที่จะทำให้กล้ามเนื้อที่มันอ่อนแอมันแข็งแรงขึ้นได้ก็ต้องมีการเล่นกล้ามเนื้อคือ strengthening
โอเคครับ
อย่างเงี้ยครับเหมือนกับเล่นเวททำนองนี้แต่ว่าต้องเป็นแต่ละส่วนไป
ชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นแก้ไม่หายในสนามซ้อมกอล์ฟนะครับท่านนักกอล์ฟต้องการที่จะเข้ามาศึกษานะครับว่ามันเกิดจากส่วนไหนนะครับแล้วก็ test นะครับตอนหน้านะครับเราจะเข้ามาในรายละเอียดกันเลยนะครับเราจะมีท่าทดสอบให้ท่านนักกอล์ฟทดสอบตัวเองนะครับและท่าที่จะช่วยให้อย่างน้อยยืดเส้นพอที่จะทำเองได้ที่บ้านครับและนี่คือช่วง Healthy Golf สนับสนุนโดย BASEM โรงพยาบาลกรุงเทพครับ